สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูลูกสาวคนโตหน่อยครับ นี่ น้องออมสินครับ ลูกสาวคนแรกคนโต เป็นสาวแล้ว ดู โตแล้วเห็นไหมจะสูงเท่าพ่อแล้วเนี่ย เนี่ยดูอะเหมือนใครเหมือนใคร เหมือนใครครับ ดูครับ เหมือนครูเอหรือว่าเหมือนผมครับ
ไม่รู้
นะเหมือนใครลูก
เหมือนทั้งสองคน
หนูเรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
มสองค่ะ
มสองครับ เรียนอยู่มสองเรียนอยู่ที่ไหนคะ
กัลยาประสิทธิ์ค่ะ
กัลยาประสิทธิ์โอ้เรียนเก่งไหมฮะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
เกรดมา
โอ้นิดหน่อย
เมื่อกี้ได้เกรดเท่าไหร่คะ
ได้เกรดได้เกรดสี่
เรียนอะไร
เกรดสี่ค่ะ
คุณแม่ คุณแม่ให้แต่เรียนเลยใช่ไหมฮะ
ใช
คุณแม่ให้แต่ไปเรียนทุกวันเลยใช่ไหม
่ ใช่
โอ้
ไม่แต่มันไม่ไม่เหนื่อยไง
มันไม่เหนื่อย
มันสนุกดี
โอ้ มันสนุกดี ไป เดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูสวน นู้นสวน คุณย่าอยู่ข้างหลังครับ เดี๋ยวจะให้
ก่อนไหม
นี่เดี๋ยวให้ลูกสาวผมเป็นตากล้องให้นะ ฮะ
นู่น
สาม
ไหนแม่ พาไปไหนนี่
พาไปดูสวนผักแล้วก็ไปดูโรงจิ้งหรีด
สวนผัก ดูโรงจิ้งหรีดนะ
ครับ
ยังเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่บ่
ยังเลี้ยงอยู่จ้ะ
โอ้
เราก็ได้มีอยู่
โอ้นี่ทำไมใส่ฟางเยอะจังเลยแม่นี่
ใส่ฟางให้มันชื่น ให้มันสดชื่น
ให้มันชุ่มชื้น
ให้มันชุ่มชื้น ให้มันสวยงามเห็นไหม
อ๋อ โอ้
นู่นอะปูเห็นไหมอันน่ะอะปูอะเห็นไหม
ชะอม
ชะอม
มาดูชะอมมา
ชะอมเก็บทุกวันเลย
อืม
ชะอม อืม
ชะอมไข่เจียว
เมื่อกี้ก็เก็บชะอมไปเจียวไข่ให้ร้านน่ะ
โอ้ ถ้าใส่ระบบน้ำมาเนาะ ให้มันชุ่มชื้นนะแม่เนาะ
อืม มันยังไม่มีงบเห็นไหมนี่ก็ต้องนี่เห็นใส่ให้ ให้มันชุ่มชื้นเนาะเรารดน้ำ
อันนี้กล้วยอะไรแม่
รดน้ำว้า
อู้สวยนะ
นี่มีออกลูกแล้วนี่ออกผลแล้วน้องอ้อม
ดูอ่ะ นี่
ไปโชโชว์ผลผลนี่เออ เออนั่นแหละเออนั่นไป
สวยสวย
แล้วถ้าใส่อย่างนี้มันจะเรารดน้ำวันสองวันเรารดครั้งหนึ่งก็ได้อย่างนี้นะ
อืม เดี๋ยวพาไปดูนู่นครับ ข้างหลัง
อันนี้ต้น
อ๋อ นี่ต้นตะโกครับเนี่ย
อืม
ตะโก
อันนี้ผักหวาน
ว่าแต่นี่ทำไมต้นมันไม่เป็นดำสีดำเลยแม่
มันอยู่ในนี้รดน้ำตลอดเนาะมันก็ไม่ดำ
บอ
อันนี้มันนี่ต้นต้นเปรี้ยว
เอานี่ใครไปล้อมมานี่
พ่อเลย
ฮะ
พ่อเลยอะไรเนี่ยเอ้ยมือแต่เดอะปัน
โอ
นี่มันขึ้นจะกิ้นจีปริกมาดำนี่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 สวย้นี่
โอ ผักอะไร
ผักหวาน
ผักหวาน
ผักหวาน เออเห็นไหม
อืม
นู่นอ่ะนู่นเรื่องของมือโตกิจีดำไปที่น้ำเต้าหนูอะ
ครับ
อืมผักหวาน
โอ้มีต้นต้นว่าอะไรแม่นี่
อันนี้วาทม
ว่าใหญ่
อืม
นายตะกะเตนเลิกเลี้ยงยัง
ตั๊กแตนเลิกเลี้ยงไม่ได้แล้วเบามันเบา
เป็นยังไง บอตะกะเตนนะ
เหนื่อย ตั๊กแตนเหนื่อยกว่าจิ้งหรีดอีก
โอ้ดูอะต้นลำดวนทำไมนี่ทำไมตายนี่
มันไม่ได้รดน้ำอ่ะ
ฮะ
ปูไม่ได้รดน้ำ
อุ้ย
มันต้องรดน้ำทุกอย่างเลยอ่ะ
เหี่ยว อ้อมอ้อมมาดูรังนก
อุ้ยไหนรังนก
อืม
ไหนโอ้ย
อืม
โอ้ย
รังนกอะไรเป็นแบบนี้อะ
นกดูฮะนกเนี่ยสุดគេហៅนกเนี่ยรู้มั้ยโอ้ยเอาปมធ្លាក់เด้อធ្លាក់បែเด้อ
มีไข่บ่
ไข่นู่นนั่นอย่าอย่าให้มันตกแตกของมันเด้อ
โอ้ มีเลย
เออ มันมีไข่เออ
อุ้ย เราจับอย่างนี้แล้วมันจะมาไหมเนี่ย
เวี ยกันจับอะยองเวียដាក់បណ្ណាសាយើងឆ្នាំណាបើយើងធ្វើអុយវាបេ
บ่
អឺกันจับอะยอง้
โอ
เวียដាក់បណ្ណាសាไปถ่ายอันนั้นให้ยาปลูกกับกระถางอะไป
ค่ะ
นั่นอายาปลูกในกระถางเนี่ยนี่นี่ทางนี้มาทางนี้มะเขือน่ะ มันหมดชุดแล้ว เนี่ยปลูกอย่างนี้แหละ มันจะไม่นี่ตา มันเนี่ย ปลูกอะไรกระถางเนี่ย
โอ้
เนี่ยมะเขือเนี่ย ปลูกเนี่ยเนี่ยเราปลูกปลูกในกระถางมันมันดีโอ้โอ้ในตะกร้ามันดี
อืม ในตะกร้า
เวลาน้ำเยอะมันก็ไม่ตาย
เห็นหน้าย่าด้วยดิ
เวลาน้ำน้อยมันก็ไม่ตายต้องต้องปลูกอย่างนี้
เออ
อยากปลูก
อืม
มันได้กินตลอดจ้ะได้กินตลอด นี่เห็นผักอายาไหมนี่สวยไหมเนี่ย
สวยค่ะ
มาเดินมาทางนี้ โอ้ไปทางนู้นแหละไปถ่ายใน
ตาม
อืมอันนี้
นี่อะไรนี่แม่
อันนี้มะเขือ แม่จะปลูกมะเขือนี่แหละมะเขือนี่มันขายดีกว่ามะเขือยาว
อ๋อ มะเขือ
อืม เนี่ย สะพานกินได้นะน้องอ้อม
นี่สะพานกินได้
สะพานกินได้เขาเรียกว่าสะพานกินได้เนี่ย มีแต่ของกินทางนั้นเออมีแต่ของถอยถอยไปชนอันนั้นนะตะกร้าอืมมีแต่ของกินทางนั้นแหละ
โอ้ นู่นตรงนั้นของกิน
ในน้ำก็กินได้นู่นน่ะในน้ำก็กินได้ เออกระท่อมของจิ้งหรีด
ไม่มีใครมาอยู่เลยดู
แต่ก่อนสวยงามทุกวันนี้มีไม่มีไม่มีใครอยู่เลย
นี่อุปกรณ์
อุปกรณ์
เอออันนี้อันนี้ขารอง
ไม่รู้ละของเอาใครหรอกอาวุธได้โยโมตุโยโมตุอืม
ขารองถังน้ำมันนี่นี่ ถังน้ำมันรถ
โยโมบางทีก็บางบางทีกีก็มาโยตวินคละ
กันชน
อืม
บังโคลน
อืม
จังหน้า นี่กระจังหน้าของอะไรนะ เจ้ายักษ์บอก
เจ้ายักษ์นั่นเจ้าอาณาเต้
นี่ กระจังหน้าของเจ้ายักษ์เนี่ย นู่นบังโคลน
บางคนไอ้
น้องมะนาวเฮ้ยไม่ใช่
ไอ้เงาไอ้เหลืองอ่ะ
เจ้าอะไรนะ
ไอ้ส้มอ่ะโอ้ยอะไร
ไอ้ที่ขายไปโคราชอ่ะชื่ออะไร
นั่นแหละ
ชื่ออะไร
หมดเลยนะจำไม่ได้หรอก
เนี่ย โคนยังสวยอยู่นี่
เนาะ
ใช้ได้เลย อันนี้อุปกรณ์ของน้องพร
ลวกเต้า
นี่
กีมึกกีส้มติ้งแม่เมียลวกตั้งแต่ไอ้เต้ลวกโถยเต้ตุย
ใครใครขอซื้อ
หีพงกี้เนี่ยลวกขยะติ้งขยะหน่อ้ย
โอ ไม่ให้หรอก
เออตุยกี่เดาตะรุมไอ้กี่เมียนรุมรถเฮยก็เดาตะรุมគ្នាដោយនោះទៅ
อืม
តែអាណា เดาเตา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวยกไปเลย
เดี๋ยวเดาเตารุมตุยនោះទាំងអស់ទៅเพื่ออะไรชิ้นนากิ
เอาไปหมดเลยเนี่ย
ลวกบ้าน ชิ้นนากิติ้งบ้าน
เอาไว้นี่เดี๋ยวหาย
หายแหละ
ถ้ายกกระท่อมไปได้ก็ยกไปทั้งกระท่อมเลย <laughs> นี่เครื่องตัดไม้ทำไมเอาไว้นี่ล่ะแม่
พ่อเอามาทำงานที่นี่
อ๋อ
พ่อทำงานไว้ที่นี่แหละ
ทำอะไร
ใครขโมยเราไว้เนี่ย
ไม่กลัวหายหรือไงเนี่ย
ไม่มีใครมาขโมยหรอก มาไปดูจิ้งหรีดย่าจิ้งหรีดย่ายังเล็กอยู่
ค่ะ
ที่ร่มๆตรงเนี้ยทำงานฟังวิทยุสบายๆอยู่คนเดียว ทุกวันนี้ไม่อยากอยู่กับเพื่อนเยอะๆหรอก อยู่คนเดียวสบายกว่า
มันมีร่มเนาะ
ทำงานไปด้วย
มันมีร่มดี
นั่นแหละฟังวิทยุไปด้วยทำงานไปด้วย
ไหนแม่ต้นจิก
นู่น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 ต้นไอ้นั่นน่ะต้นเสด็จกระโนลันเอ้อนึกที่นู่ให้กระทิบริบกระทุบรุบไม่โจลไตร
โอ จิกน้ำแล้วน่ะ เออ มาทางนี้อ้อม
เข้าทางนี้น้องอ้อมขาโอนกินกินเนี่ย กินขาขาโอนเนี่ย
อันนี้นะ
กินเออ ขาโอนเนี่ย
ขายยังไงแม่นี่
ขายเป็นเป็นต้น
เป็นต้น
สิบสิบต้นก็สิบบาท ต้นละบาท
แล้วแล้วใครมาขุดให้อ่ะ
อย่าอีบ
อ๋อเขามาขุดเองเลย
แล้วก็เอาไปขุดไปขายกรุงเทพตัว
เขามาขุดเองเลย
อืมขุดเอง เขาเอาไปขายกรุงเทพต้นละบาท
อ๋อ ต้นละบาท
อืมสิบต้นสิบบาท
ต้นสิบบาท
อืม
แล้วมาซื้อแม่เท่าไหร่
เขาก็เขาขุดเองเนาะเขาให้เท่าไหรก็เอาแค่นั้นแหละแม่ไม่เรื่องมากหรอก
บ่
อืม
อ๋อ
เขาขุดเองเราไม่ได้ขุดเนาะ
อืม
อืมเขาขุดเองเอาเองอาทมกิจิตัวเฮ้ยนอนในเบนี่หมดตีนี่คือในละอานะ
เขาขุดเขาขุดไปนานแล้วบ่แม่
ขุดจะประมาณชนะใบชนะให้โบ
บ่
ใบชนะให้เด้งบานเดี๋ยวโทรมาไปในเฮ้ย
โอ้แม่นี่ใครมาปลูก
อืม ฮะ
มันเกิดเองบ่
ตาตาทวด
โอ
ตาทวดแกป้ลูก อืม
นี่ไงจิกน้ำนี่
แกเขาเขาอยากได้ไอ้ใจให้โอนกี่จังบานอ่ะอาเมจเจริญนะ
บ่
ตอนตาทวดดำพงแม่มันได้เรื่องแม่ก็กัดจอกัดจอกัดจอเลยนะ
อืม
แต่กีถาถ้ามันขึ้นมาอีก ห้ามตัด ให้มันเป็นอย่างนี้ให้มันมาไม่วิจารณ์เจริญอย่านะกี่จังบานอันใจให้อาเมเจริญเจริญนะก็เลยแม่เออไม่ตัดแล้ว
อืม
บอกพ่อแล้วอย่าตัดเด้อ
นี่กี่ต้นมีข้างในด้วย
มีข้างในหรือมีหน้าบ้านก็มีหลังบ้านก็มีนู่นอันนี้มีหนึ่งมีสองทุกใจให้ฉันจะมือโอยไปนี้ ก็กอบบ้านน่ะ
กอบสนา
นี่สถานีฮะกอบเปียกกนาตุเปียกกนา
กอบเคย กอบเคย
กอบดำเดิมดำอ้อยตนาตุนใจเวียมเมียนประโยชน์อยู่ขอขอ
อืมโอ้สระไม่มีน้ำเลย
ไอ้น้องอ้อมมาถ่ายจิ้งหรีดยามา อันนี้มันตัวเล็กมันเพิ่งจะฟักได้ เพิ่งจะฟักได้สามวันเพิ่งจะ
อ่า
ฟักได้สามวันอ้าว
อืม
เห็นไหมอะ
เห็นอยู่ค่ะ
อ่า
เล็กมาก
เออขยายเออเอออย่างนั้นแหละเออน้องอ้อมอันนี้เยอะน้องอ้อมมาถ่ายนี่อันนี้มันเยอะนี่นี่นี่อันนี้เยอะ
ว้าว
บอกด้วยว่าเพิ่งจะฟักสามวันเด้อ
เพิ่งจะฟากสามวันนะคะ
เออเพิ่งจะฟักได้สามวันอ่าไป ร้อนร้อนร้อนอยู่ได้มากอบใจ
กอบ เต็งเต็งบันตราเนี่ย
หนูให้แม่ทานแบบอ้อยอ้อยอ้อยนี่ข้างใน
เพราะถ้าถมไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก หมดแต่เงิน
บอก
ครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วขุดลงอีกเว้นไว้ให้มันลึกหน่อยแล้วมันจะได้มีน้ำ
หนูให้
แล้วเอาดินมาไว้แต่งเทตรงไหนที่มัน
ขุดขุดเนี่ย นี่โยมเจ้าคนไหนอ้อยมามามาตรงนี้เลยนะตรงไตรเนาะกอบจุดจีมกอบไตรอ้อยเวียตรงไหนอ้อยเรียบแม่นางดำเดิมนี่นี่ดำโมโมโมตมือเดิมนี่เจริญนะโอน
ต่ำๆนะ
ตากระดำนะ
ผมมันหมดเยอะมันไม่คุ้มหรอก ขุดนี่นี่แหละให้มันลึกหน่อย มาใส่
จี
แปะข้างๆ
จีนี่ตะเปะเนาะเด่นเจ้าเนาะเวียมเสาถมเนาะนี่จีไตรฮะจีระเวยนี่ตะเปะตัวเนาะได้เนาะอย่างนั้นเนาะจีบริเวณไตรฮะก็ตะเปะตรึมไตรตัวเนาะใจนู่ตรึมตะโมนู่ตัวเนาะเวียมเสาถมอ้อยเวียมเจริญจะเม็ดนี่มือตาดำมือมือตา
อืม หืม นี่ว่าน้ำโขงใช่ไหมครับ ใครรู้จักบ้างเนี่ย
อันนี้ไอ้บุมีวานำโพงกี่เนาะ
เนี่ย
อ๋อเดนวาอ้อยเนาะกี่ที่ยันนี่เองเนาะเดนวาตัวเด้
ใช่ไหมนี่ ปริงบาย
ไอ้กี่โมสกี
ใช่ไหม นี่บอกเขาเรียกว่าว่าน้ำโขงเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าน้ำโขง ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกว่าปริงบายนะครับ อันนี้มันเม็ดมันจะเนี่ยเนี่ยเป็นพวงอย่างนี้เลยนะครับ เป็นพวง กินไปมันก็จะมีเปรี้ยวอมหวานน้องออมเคยกินไหม
ไม่ค่ะ
เนี่ย เปรี้ยวอมหวานนะครับ หายากแล้วทุกวันนี้ บ้านแม่มีอยู่ตรงนี้หนึ่งอันนี้สองแล้วก็สามสี่ต้นอยู่ฝั่งโน้นมีอยู่สี่ต้น ไป ก็คลิปนี้พามาชมสวนหลังบ้านนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะออกเดินทางอ่ากลับบ้านกรวดแล้ว ไปทำบุญกฐินที่โรงเรียนบ้านโคกใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ